โอ้ยจะว่าเป็นจะได้ดอกเป็นบ่ค่อยว่างดอกอันพอลุง
อืม
เอ้า
คิ้วแนนช่วงเนี้ย
คิวเออไปเฮ็ดหยังกะรอกกะเรียก็บ่เห็นหน้าเห็นตาแท้
<laughs> เมียกะยากลูกกะยากโอ้ยอุกอังหัวใจหลาย
เอามันยากเอียงกะรอกกะเรียกันเลยเนี่ย
คันลูกแบบนี้ข่อยจะบ่เอาแต่เริ่มต้นเลยเด้อพ่อลุง อีเหลชะหมอ
มันเป็นจั่งใดเว้าสู่ข่อยหมู่ข่อยฟังแหน่คือว่าความเหงาความยากของลูกของเมีย
บ่ไปโรงเรียนอีกแล้วบ่ไปโรงเรียนอีกแล้ว
โอ้ยมันก็คันได้พอมันน่ะล่ะ
หามาไปขยันมันเพี้ยนคืออย่างนี้
แม่นอยู่ดอกไปสุเดียนอยู่เจ้าน่ะ
เว้าบาปเว้าเวรเราไปสุเรียนเราสิได้จบติ
ประกันละ
โอ้ยว่า
เออกะหาเว้าไปที่ตัว
กว่ากว่าจะจบปหกนี่เจ้าฮู้บ่ว่าพ่อกับแม่เราบืนบกบืนบากส่ำใดเจ้าไปประมาทเราปานนั้นเด้
สิจบได้
เออ
เออ
เอ้า
อีพ่อข่อยได้ไปตัดไม้เบิดเป็นสวนพุ่นเด้อส่วนข่อยสิจบป หกนั่นน่ะเด้อ
ไปตัดไม้ส่งเจ้าเรียนน่ะ
ถ้า
บ่เลว
ตัดไม้ให้หยัง
เฮ็ดหัวให้โรงเรียนล่ะเนาะ มัน <laughs> หัวสำรุด
เอ้าอีแม่มันสั่นเลี้ยงม่อนอยู่จนว่าแม่
ไม่ยัง
<laughs> ตามสินในเมียกูไง
โอ้ ว่าสิจบอะไรน่ะนะ
สิ้นไม้สองตรงสามตรง
ให้เมียผู้ใหญ่น่ะนะ
โอ้ยใส่งามคืออย่างนี้ย่องแม่ข่อยว่าสั่น
โอ้ยเดี๋ยวให้เพิ่นก็ย้อนลูกมันบ่ไปโรงเรียนจักเที่ยนั่นล่ะ
นี่มารุ่นสมัยหลานนี่บ่ไปอีกแล้วข่อยว่ามันเป็นหยังเมื่อเช้านี่ข่อยถามว่ามึงบ่มีเงินติหำว่ามันก็ว่าบ่เบปากอย่างเดียว
มันเป็นหยังจังบ่ไป
โอ้ยข่อยสอบถามเบิ่งคักแล้วข่อยปวดหัวอยู่เนี่ย
เออ
อาวังวันจันทร์นั่นที่เลขไปแล้วว่าไก่ตาย
ไก่ตายแล้วเป็นหยัง
เออเขากล่าวมาทำอาหารกลางวันเด้เนาะเทิงลาบเทิงต้มแซ่บอร่อยคือหยังเนี่ยมันว่า
เออเออเออ
เออแกงแซ่บบักฟักบักต้นพร้อมมันว่า
มันก็ดีปานนั้นตัว
เออ
เอ้ยมามือวันพุธบัดเนี่ย
เป็นหยังอีก
หมูตายเนาะ
เออ
ลาบหมูล่ะเนาะเบิดโรงเรียนกินน้ำกันเบิดเนาะ
โอ้ยกะแซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
แซ่บบัดเนี่ย
เออ
บาดนี้มามือวันศุกร์นี่บ่ไปโรงเรียนซะแล้วเฮ็ดจังไดก็บ่ไปบัดเนี่ย
เอาเป็นอีหยังอี กโอ้ยมีแนวแซ่บสู้กินปานนั้นก็ยังบ่อยากไปอยู่
เออ
จักข่อยสิเว้าความใดข่อยถามว่าหำมึงคือบ่ไปโรงเรียนโรงเรียนก็มีแนวกินดีปานนั้นมันว่าบ่ไปแล้ววันวันพฤหัสนั่นวันตอนแลงนั่นผอ.ตายเนาะซั่นว่า
เป็นหยัง
เออ
ย่านได้กินขวาผอ.ได้บุบ่ไปซ้ำลูกข่อยโอ้ข่อยเบิดคำเว้านะมันข่อยปวดหัวให้
ไก่ตายกะลาบไก่สู้กิน
เออ
หมูตายกะลาบหมูสู้กิน
เออ
บัดนี้วัดพระหัตถ์พอออดตาย
เออวันศุกร์นี่จะต้องก้อยผอ.แน่นอนข่อยคิดว่า เออลูกข่อยเลยบ่ไปข่อยปวดหัว
โอ้ยมาสัวซากมามาก่อนแต่ผู้ใดไพ่ผ้าลาบซีนคนกินจักท่าน
เลยยาก อาจักแล้วยังตายก็กินนั่นนั่นเนาะมันก็สิย่านได้กินก้อยผอ.ติ
โอ้ย
พ่อไปคุยกับหลานเด้อเอา
โอ้ยเว้ยมันคนเนี่ยมันเป็นพี่ปอบมันเป็นซี่อุย
พ่อลุง ติ
เออ
เออ
จะไปกินซีนคนปะนั้น
ข่อยอธิบายแล้วข่อยอธิบายแล้ว
อืม
ไปหากินซีนคนบ่แม่นเฮียนดีเกบูดบ่เนี่ย
โอ้ยอุกอังหัวใจเบิดเลยเอาบ่
<laughs> ว่านิสัยบ่ดีมาว่าข่อย
บ่บ่กินอยู่ติเฮ้ย
โอ้ยมื้อข่อยกินเราก็มาร่วมข่อยอยู่
ฮะ เออในกะว่าปากเป็นถนนกินน้ำกันอยู่กันว่า
เว้าจังเว้าสามคนนี่ซุ่มซี่อุยแหละหมู่เฮา
เออสู้ เออบ่เห็นโดนเติบซ่องสู้ผอมตะนะเอ้ยตัวเป็นเจ้าน่ะตัวก็สู้ผอมนะไป
<laughs> เอามันมีแนวเป็นตัว
โอ้หัวกะงอกหลายตัวไม่ปีนี้วุฒ
ยังวะปี
เออเท่าหลายตัว
ปีนี้นั่นให้ผู้ใหญ่บ้านนั่นถอนหัวผมงอกให้
นี่ทั้งจอยทั้งหยังทั้งตากระดำได้ตัวน่ะหมอ
ยังวะ
โอ้ยบ่เป็นตายั่งได้สูลักษณะจอยหลายตัวเมียบ่เวลาเว้าตัวเมียบ่
บ่มีให้เท่าใดดอก
ดี ดีเจมันมุดจ้อยละเจ้าจ้อยบ่ โอ้ยเนาะ อยากให้เขามาตู่จ้อยที่เนาะเพิ่นน่ะนะ
เออกะทวงเอาแห้งกันเนาะสู
ยังว่าเจ้าก็โอ้โฉบลงตะกี้ขี้โผใหญ่กว่านี่เนาะ
โอ
บ่เป็น้ตากินบ่เป็นตาเอา
ย คัน
โอ้ยอย่าว่าขี้โผนะสูบ่สุภาพให้
ว่างใด
อุจจาระโผซะ
คันซุ่มเจ้าสองคนนั่นสูบซุ่มเจ้าสองคนนั่นจ้อย
เออ
เป็นหยัง
เบิดประเทศไทยบ่มีคนอ้วนวะเฮ้ย
ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องคือเก่าเหมือนเดิม
เข้าสู่รายการ
ลูกทุ่งสี่คูณร้อยมาคือเก่าเหมือนเดิมมารายงานตัวจากปกติมาสองคนเด้
สี่คูณร้อย
เออ
จ้า
บัดนี้มาอีกตัวหนึ่ง
โอ้ยอย่าว่า
เออเป็นสองคนกับ
มันกินง่ายมันมันมันเลี้ยงง่ายเกียง่ายก็เลยเอามันมานำ
เออสองคนกับหนึ่งตู่
เออ เออเออเออเว้าตั้งเว้าอยู่นี่มีนกมาจัดรายการนำเด้อคือเอิ้นเป็นโตวะ
ครับ ว่าได้หมายความว่าเป็นนก
อีหยังซะน่ะ
โตเลี้ยเฉียงไหม
โอ้
หัวจักไป
ไก่ตอกอะ
หมา
มันเป็นไก่ตอกหาว่าไปที่พระหมาจะไหนจะเป็นตาฮักปานนี้
โอ้ ยเป็นตาฮักอีหลีละสุมาหน่อยละสุมาหน่อย
โปรดพวกพวกขาดีเจบ้าวเทศไต้รายงานโตกับพี่กับน้อง
มาปากมาเว้าน้ำพีน้ำนองคือ